งั้นความเจ็บ มันก็คือส่วนหนึ่ง คุณจะเต็มใจก็ตาม คุณจะไม่เต็มใจก็ดี แต่เมื่อเจ็บแล้ว คุณต้องสู้ต่อ คุณอย่าอ่อนแอ ยามคุณเจ็บ คุณอย่าหมดกำลังใจยามคุณพ่ายแพ้ ชีวิตพ่ายแพ้ไม่ใช่สิ้นหวัง จำคำนี้ไว้ คนสิ้นหวังคือคนที่ไม่สู้อะไรอีกแล้ว คนที่ไม่กล้าที่จะลุกขึ้น มายืนเมื่อล้มแล้ว อาตมาเนี่ย ยังไงลุกไม่ไหวก็ขอคลานแล้วกัน รู้นี่ว่าชีวิต เราจะมีคุณค่า เมื่อเรายังไม่หยุดในการต่อสู้ คำว่าชะตา วันนี้อาตมาเพิ่งพูดมาเนี่ยว่า บารมีไม่ใช่สูตรสำเร็จ โอ้ยใครว่าสร้างบารมีง่าย ก็เป็นพระพุทธเจ้าหมดแล้ว ใช่ไหม เป็นพระอรหันต์หมดแล้ว ยาก ยาก ไม่ใช่วันเดียวเสร็จ ปัญหาไม่รู้เท่าไหร่ที่ต้อง ฝ่ามันไป อุปสรรคมากมายขนาดไหนที่เราจะต้อง ต่อสู้ไปอีก อาตมาไม่เห็นว่าอะไรคือสูตรสำเร็จของอาตมาเลย มีแต่ว่าต้องทำให้สำเร็จ ใช่ไหม หินอยู่ที่หนึ่ง ไม้อยู่ที่หนึ่ง เหล็กอยู่ที่หนึ่ง คนอยู่ที่หนึ่ง ทรายอยู่ที่หนึ่ง ปูนอยู่ที่หนึ่ง ก็จะหามารวมกันได้ โอ้โห ทำ และไม่ใช่ว่า นึกอยากทำก็คือทำ แล้วก็บอก หายอยากก็เลิกใหม่ นั่นไม่เรียกว่าสร้างบารมี เขาเรียกอยากทำตามเขา อยากได้เหมือนเขา อยากเป็นเหมือนที่เขาเป็น พอทำไปนิดทำไปหน่อย เกินกำลังหรือทำไม่ได้ทำไม่เป็นเลิก แต่มาไม่ใช่ อาตมานี่ มันไม่ได้อยาก แต่ว่าหวังอนุเคราะห์ เกื้อกูลให้เป็นที่ภาวนาที่ปฏิบัติที่รักษาศีลที่กราบสักการะบูชาที่บำเพ็ญกุศล และที่ ให้จิตนั้นแสวงหา หนทางอันเป็นไปเพื่ออริยมรรคอริยผล ท้อไม่ได้เลย เพราะอะไร เพราะเรากำลังอุทิศตนไม่ใช่ทำเพื่อตัวเองแล้วไปท้อทำไมเออใช่ โอ้มันคำใหญ่เนาะเนี่ยเราทำเพื่ออุทิศตน แล้วเรามาท้อนี่มันไม่ใช่ไม่ใช่ทำเพื่อตัวเอง ถ้าทำเพื่อตัวเอง ก็ว่าไปอีกแบบนึง เห็นไหมหัวใจอาตมาเนี่ย มันเข้าใจแล้วไง มันเข้าใจคำว่าบารมีที่เรากำลังสั่งสมมรรคผลที่กำลังอบรม และสติที่เจริญอยู่ ในการรักษา ไม่ว่ากายวาจาแล้วก็ ใจเรา มันไม่มีความคะนอง เจ้าแล้วไปคะนอง เพราะสิ่งที่ทำมันล้วนแต่มีประโยชน์มีสาระมีแก่นสาร มาล้อเล่นไม่ได้ ไม่มีอะไรสนุก ไม่ มันมีสาระ ก็ต้องทำมันไป มันก็เจอปัญหานั่นแหละฉะนั้นไม่ว่าความสูญเสียก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตโยมจำไว้นะ วันนี้โยมไม่เจอเดี๋ยวโยมก็ต้องเจอ เมื่อเจอแล้วก็ต้องผ่านมันไปอีก เราจะไม่หยุดอยู่กับชีวิต ไม่ว่าเรากำลังได้สิ่งไหนหรือกำลังสูญเสียสิ่งใด และความเจ็บปวดที่เรากำลังมีอยู่เราไม่ได้จมอยู่กับมัน ทั้งหมด มันคือบทบาทที่เราต้องเจอมันก็เรียกสัจธรรมชีวิต งั้นพระองค์จะตรัสทำไมว่า สุขเกิด สุขดับ ทุกข์เกิดทุกข์ดับ ไม่สุขไม่ทุกข์เกิดไม่สุขไม่ทุกข์ดับ มันก็วนอยู่อย่างนี้ เราภาวนาถึงจุดนี้ยังไม่เข้าใจอีกนี่ แสดงว่าเรากำลังเอาตัวเรา ทำไมทำไมทำไมฉันต้องอย่างนั้นทำไมฉันไม่เป็นอย่างนี้ทำไมฉันต้องอย่างนี้ทำไมฉันอ้าว วนแล้ววนแล้ว ปฏิบัติธรรมะนี้วนแล้ว ไม่ทำให้แจ้ง ไม่ทำให้แจ้ง วน แต่มาตอนนี้อาตมายอมรับแล้ว แม้แต่คำว่าชะตากรรม แต่ไม่เคยท้อ ใช้อะไรก็บอกดีใช้ในโลกมนุษย์ ดีกว่าใช้ในนรก เห็นไหมเรามีปัญญาไม่ทำให้เรื่องร้ายเป็นเรื่องร้ายไปอีก ทุกไม่ทำให้ความทุกข์ที่มีทุกข์เยอะไปอีก ไม่เอาแล้วรู้แล้วธรรมาจะไม่บวกคูณทุกข์ขึ้นไป ไม่เอา เราภาวนาถึงขั้น ที่กำหนดลงตรงนี้แล้ว เรารู้แล้ว ทั้งหมด แม้จะได้มา เราก็ไม่ควรยึดติดมัน พอยามสูญเสียเราก็ไม่ต้องไปทุกข์กับมันมาก โยมระลึกดูคำนี้ เรา safety แล้วยัง ที่บอกแม้สิ่งใดที่ได้มา ใจก็ไม่ต้องไปหลงกับมัน แต่รู้จักมัน ใช้ประโยชน์สิ่งนั้น จบ วันที่มันจะจาก อาตมาบอกอะ ที่เราเสียใจวันนี้ไม่ใช่เพราะคำว่า พลัดพราก มันเริ่มต้นเพราะเราได้พบเจอกัน มันจึงมีคำว่า จากลา ถ้าไม่เจอจะจากไหมล่ะ ถ้าไม่มีจะสูญเสียไหม เออใช่ มันมีคำนำหน้าและมันมีคำ จบ ลงท้าย เจอเพื่อจาก พบกันก็เพื่อพลัดพราก นี่แหละชีวิต ใครก็เป็นอย่างนี้ ใช่ไหม จะมานั่งกำหนดมาแล้วเรากำลังจากทุกอย่างไป เคยมีเคยได้เคยเป็นจากบุคคลสิ่งของรองเท้าคู่แรก อยู่ไหนก็ไม่รู้ หมวก อยู่ไหนที่อันแรก กางเกงเสื้อ หาไม่เจอแล้วเจอมาใส่ก็ไม่ได้แล้ว เพราะนั่น เคยเป็นเราแต่เดี๋ยวนี้ ความเป็นเราตรงนั้นมัน หมดอายุไปแล้ว เด็กสาวเขาให้กี่ปีว่าบตมาบอกไงว่าสิบห้าก็ให้ปีเดียวสิบหกก็ปีหนึ่งสิบเจ็ดก็ปีหนึ่งสิบแปดก็ปีหนึ่ง ยี่สิบก็ปีหนึ่งเอาที่ มีไหม ฉันสิบแปดสองปีฉันอยากจะเป็นสาว สิบเก้าสองปี ไม่มี ก็ผลักไปเรื่อย รู้แล้ว เข้าใจแล้ว เมื่อเข้าใจแล้ว พบก็คือจาก เห็นไหมว่ามันซ้อนอะไรอยู่ แต่ชีวิตย่อมมีเงา แม้ในแสงสว่างก็มีเงา ถ้าไม่มีเงาไม่มีแสงสว่างนะบอกให้ฟัง แล้วทำไมชีวิต เราคิดว่ามันไม่มี มี เห็นหรือเปล่า ไม่สังเกตเอง ไม่รับรู้ความจริงเอง และไม่เข้าใจสัจจะชีวิตตามความเป็นจริง ทำไมมีผิดหวังสมหวัง หาคำตอบสิ ความต้องการ คือความหวังใช่ไหม สิ่งที่ไม่ได้ตามความต้องการ ก็คือคำว่าผิดหวัง มันยากตรงไหน บอกบางคนสอบไม่ได้ เอ็นไม่ได้ ถึงกระโดดตึกในยุคก่อน จนกว่าเขาจะใช้เปอร์เซ็นต์หรือใช้ ใช้เกรดมาเฉลี่ยใน การศึกษา แค่เนี้ย จริงใจมันใช่ แต่จริงจังมากไปในชีวิตพังหมดอยู่กันไม่ได้เลย ถ้าใครจริงจัง โอ้โห ที่มัน เกินไปแล้วก็มันตึง จริงใจพอแล้ว อาตมาเมื่อก่อนทั้งจริงใจทั้งจริงจังนะ บางทีก็มีจิ้งโจ้บ้างกันแล้วแต่ แต่ตอนหลังรู้แล้วจริงใจเนี่ยใช่ จริงจังเกินนิด มันตึงไป เหมือนหน้ายิ้มไม่ออกอะ โยมลองเวลาจริงจังมากหน้าโยมเป็นไง ไปดูกระจกไป เผื่อจะได้เห็น ไปดูไหนลองทำหน้าจริงจังนี่ ดีไม่ดีกระจกมันมันร้าวเลยนะเปรี้ย ไม่ต้องขนาดนั้นหรอก ไม่ต้อง จริงใจพอแล้ว แต่อย่าจริงจังมากเกิน บางอย่างมันต้องยืดหยุ่นเป็น ชีวิต ถ้าโยมไม่เข้าใจคำว่ายืดหยุ่นในชีวิตมันไม่มีคำว่าสปริง เมื่อไม่มีสปริงไงโยม เจออะไรเข้ามามันรับ เต็มเต็มเลย โยมดูรถทุกคันนะ ก็มีโชคอัพ มีแหนบคอยยืดหยุ่นมีโชคอัพโอ้ตั้งหลายชั้นนะ ไม่งั้นถ้าไม่มีมันกระโดดทีเดียวบึ้งตับแตกลงมาบุ๊บ พอดีไม่ถึงโรงพยาบาลนะไม่คลอดกระแทงสองอย่างกระแทก คอสะพานนะกระโดดตุ้มนั่งสามล้อนะบึ้นบึ้นบึ้น โอ้โหเจอบางสะพานนะโยมขนาดคว้าแล้วก็ยัง ต้องยกก้นลอยขึ้นจาก จากเบาะอะ เคยนั่งสามล้อเมืองไทยไหม แล้วจะติดใจไปนานบอกไป พอหลังมาเนี่ยโอ้ my god ฝรั่งยังบอก my god เลยโยม พระเจ้า เออเอาที่ ติดสปริง โอ้ นักมวยระดับเขาต่อยกัน ระดับแชมป์โลกเขายังใส่นวมใส่อะไรพอจะได้ยืดหยุ่นกัน ไม่งั้นเอาถึงตายกันเลยนะ ขนาดนั้นก็ยังนับไม่ฟื้นเลยโยม นะ เออนับไม่ฟื้น ไม่เอา ติดสปริงบ้างยืดหยุ่นนะยืดหยุ่น ยืดหยุ่นเป็นไหม ใครว่าชีวิตเป็นมันเส้นบรรทัด ไม่ใช่แล้ว คุณ คุณเข้าใจ คำสั่งมาเป็นดุนเอาเดินตรงไปก็ตกเหวตายหมดแต่ตรงไป ขับรถตรงไปนะ ตรงยังไงทางมันโค้งอ่ะ ที่ตรงไปว่ายังไม่ต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ไม่ใช่ตรงไปก็ล็อกพวงมาลัยเลยตรงไปเลย <laughs> เดี๋ยวก็รู้ ว่าถนนมันจะตรงให้สักกี่เมตร เขาหมายถึงว่าเวลาเจอทางแยกยังไม่ต้องไม่ต้องเลี้ยวขับตรงไปแต่ว่าถ้ามันมีโค้งอ่ะคุณก็ต้องโค้งตามถนน ถูกไหมเออ มันมันต้องรู้จักยืดหยุ่น หนัก ยังไงเบายังไงอะไรก่อนอะไรหลัง อะไรควรข่มอะไรควรวางอะไรควรละอะไรควรอภัยอะไรควร ตักเตือน นี่มันคือคำที่เราจะอยู่ร่วมกันคือยืดหยุ่นทำความเข้าใจ ไม่ใช่เอาแต่ใจ เวลาเอาแต่ใจเป็นไงโยมดูหน้าดูหน้าดูดูดูมันดูมัน แต่งให้ตายเถอะ ยังไงวันนี้มึงก็ไม่สวยหรอกบอกนะ เชื่อไหม เติมเลยยังไงยังไง คุณก็ไม่งามหรอกคนนี้ แค่ดูหน้า ดูหน้า มันบอกบุญ บอกบุญรับไหม ไม่ ไปโกรธไอ้ใครมาไป เจ็บใจใครมาไปเครียดแค้นอะไรมาไปตึงตังอะไรมาหรือไปโมโหไปกินรังแตนหรือไปเหยียบ ไฟที่ไหนมา อาการแบบนี้ไม่ใช่เราไม่เคยเกิดนะเกิดกันทุกคนแหละ แต่ใครจะหยุดได้ก่อน นั่นคือคนมีปัญญา งั้นเราภาวนาเนี่ยเราต้องการแค่บุญเหรอ ไม่เอาปัญญาเหรอ บุญเนี่ยมันแค่พื้นฐานเบื้องต้นมันเป็นสีรองพื้น ใช่ไหม แต่ปัญญา ของจริง ไม่เอา โง่ เอาแต่บุญอย่างเดียว มันยังไม่พ้นทุกข์นะ พระอริยเจ้าถ้าท่านไม่มีปัญญาเนี่ยอย่าหวังเลยว่าจะ เข้าถึงมรรคผล ไม่ได้นะ เวียนเกิดเวียนตายไปสวรรค์นรกอยู่เงี้ย ไม่เลิกนะ อย่าเข้าใจว่าพวกเราจะเป็นแบบนี้ตลอดนะภพภูมิมันเปลี่ยนนะ บางคนได้อัตภาพเป็นมนุษย์ พอตายไปก็เป็นหมาเลยนี่ สมาพูดเล่นนะเอาพูดให้เพราะออกอากาศบอกสุนัข ด็อกอะไรนี่ว่าสากลหน่อย ถ้าเป็นด็อกเตอร์ก็แล้วไปแต่ถ้าเป็น dog คำเดียวความหมายมันเพี้ยนเลยนะ เหมือนโพธิสัตว์แต่พอตัดโพธิออกเหลือคำเดียวสัตว์จบ ภูมิมันคนละเรื่องแล้ว มันเกิดจากอะไร ใจที่รักษากับใจที่ปล่อย ไปตามอำนาจของกิเลสโลภโกรธหลง ลองปล่อยดูเดโยมมันไหลลงเลยล่ะพรึบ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 บึ้งพังเลยแป๊บเดียว เพราะอะไรมันมีแรงโยกยุ มีสิ่งที่เรา เคยลุ่มหลงกับมันกำหนัดขัดเคืองยินดีพอใจ ยินร้ายไม่พอใจเนี่ย มันเป็นอาจมอยู่ในจิตเราทั้งนั้นเลย ทั้งนั้นแหละ ถ้ายิ่งเข้าใจนะจะมาว่า เราจะใช้ปัญญาแล้วเช่นพออะไรเกิดปุ๊บ อย่าเพิ่งไปสนองความเป็น เป็นตัวเรา ลองใช้สติเอาธรรมะ เข้ามาส่องดูไหมก็เรียกธรรมวิจยะ ใช้ธรรมศาสตร์ส่อง ว่านี่ธรรมนี้มีหิริไหม จิตขณะนี้มีโอตตัปปะไหม ในขณะนี้ อากัปกิริยานี้ มีศีลไหม จิตขณะนี้อยู่ในกุศลไหม เออ ถ้าเราระลึกถึงอย่างนี้นะ ไอ้ความเป็นตัวเราเนี่ยมันจะไม่ฮึกเหิมหรือมันจะไม่แสดงออกมาแบบ อัตตาของเราที่มันเต็มเต็มมันถูกสติ ธรรมปัญญาเข้ามาส่องก่อน พอจิตมันรู้ปุ๊บ จมจะไปนรกไหมล่ะ จะใครบอกไม่กลัวนรกนะไม่กลัวนรก เห็นตากแดดวิ่งกันเป็นแถว ยิ่งกว่ากลัวที่อีก เวลาของขึ้นบอกไม่กลัวตาย พอเจ็บขึ้นมาไปโรงพยาบาลโถ่เอ้ยนึกว่าแน่ คนไม่กลัวตายไปโรงพยาบาลทำไม ใช่ไหมต้องไปโรงพยาบาลทำไมต้องไปยมพบาลเลย ไปดิมันคนละ มันคนละที่กันนะ ถูกหรือเปล่า